หวานนกเขาขับขานเพลงหวานล้นเหลือ เมืองปัตตานีถิ่นที่งดงาม ทิวทะเลครามหาดทรายชายน้ำไม่เบื่อ
บริเวณปากแม่น้ำเป็นท่าเทียบเรือประมง แหล่งสนับสนุนวัตถุดิบที่สำคัญให้แก่เขตอุตสาหกรรม เรือประมงขนาดใหญ่เทียบท่าเพื่อขึ้นสัตว์น้ำทุกวัน เพื่อส่งให้กับโรงงานอุตสาหกรรม และส่งให้กับห้องเย็นเพื่อแช่แข็ง ส่งไปยังต่างจังหวัด เศษปลาที่เหลือก็ส่งเข้าโรงงานปลาป่น เพื่อเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ และมีโรงน้ำแข็งอีกมากกว่า 10 โรง ที่ผลิตน้ำแข็งให้กับเรือประมงทะเล
เมืองฤทธิ์มัสยิดโอรา บูดูรสดี ลูกหยีฉาบหวาน นกเขาขับขานเพลงหวานล้นเหลือ เมืองปัตตานีถิ่นที่งดงาม ทิวทะเลครามหาดทรายชายน้ำไม่เบื่อ ทานเย็นสบายสายขาวลมเนานาเกลือ เป็นสายใยเยื่อลุ่มน้ำตานี